เพราะว่าผมดูแล้วน่าจะเด็กที่สุดนะครับในวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ย การ present ห้านาทีเนี่ยมันเป็นเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็จากที่ผมดูแล้วเนี่ย พี่ๆเนี่ยก็น่าจะต้องมีลูกทุกๆคนส่วนมากน่าจะมีลูกเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับมีไหมครับพี่มีครับมีแล้วใช่ไหมครับพี่ผอมีมีลูกยังครับพี่ครับขออนุญาตครับ มีแล้วนะครับแหมยิ้มยิ้มถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลยนะครับ
นึกว่าถามถึงภรรยา
อ๋อภรรยานี่มีดูๆแล้วน่าจะมีเยอะครับเพราะเราห้องเดียวกันด้วยนะครับ
ว่ากี่คน ว้าว
แบบเผาหรือเปล่าไม่แน่ใจ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องของ การล้างมือให้สะอาดนะครับ การล้างมือให้สะอาดเนี่ยถามว่าทำไมเราจะต้องล้างมือเพราะเราในเมื่อมือเราสะอาดปุ๊บเวลาเราจับอะไรหน้าเราปุ๊บก็จะมีดีต่อสุขภาพเราด้วยใช่ไหมครับนะครับถามว่าเอ่อ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่ออะไรนะครับก็เป็นวิธีการล้างมือสะอาดถูกต้องถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับเราต้องถูกต้องด้วยนะครับเอ่อในในในถามว่าถ้าจะถามว่าพี่ทราบไหมครับว่าขั้นตอนที่ถูกในการล้างมือมีกี่ขั้นตอนนะครับ ถามไหมครับรบกวนพี่นั่งรอรอกระดาษที่ทราบไหมครับกี่ขั้นตอน ไม่ทราบไม่ทราบนะครับแล้วที่บุคลากรล่ะครับทราบไหมครับว่าวิธีการล้างมือเรามีกี่ขั้นตอน ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ในวันนี้ผมจะมี มีนี่มีมาแจกให้ครับเพื่อที่จะเอาไปให้กับ ลูกหรือว่าเราเอาไว้ทำเองด้วยเราจะได้ล้างมือให้ถูกต้องนะครับอ่ะครับรบกวนนิดนึงครับช่วยนิดนึงช่วยกันนิดนึงนะครับช่วยกันทำมาหากินนะครับ ครับนี่นะครับ อ่าครับท่านอาจารย์ อาจารย์ด้วยลืมใช้หมดเลยลืมให้อาจารย์ก็ คะแนนก็ตกไปตามระเบียบนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่ะทุกคนครับชูมือขึ้นมาเลยครับ ถอดแหวนถอดนาฬิกาครับจะได้ไม่ช้าครับถอดแหวนถอดนาฬิกานะครับลำดับแรกดูเลยครับดูตามเลยครับถูฝ่ามือเลยครับถูเลยครับอย่างนี้ครับลำดับที่หนึ่งนะครับส่วนลำดับที่สองนะครับข้างหลังมือนะครับข้างหลังมือทั้งสองข้างนะครับ ลำดับที่สามนะครับนี่ครับเอามาคลุกคลุกกันนะครับแล้วลำดับที่สี่นะครับอย่างนี้ครับนี่ครับอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับทั้งสองมือนะครับปุ๊บ ลำดับที่ห้านะครับหัวนิ้วมือนะครับหัวนิ้วมือหัวนิ้วมือ นะครับส่วนลำดับที่หกนี่ครับอย่างนี้ครับปลายเล็บของเรา นะครับและลำดับที่เจ็ดคือข้อมือของเราครับ เท่านั้นเองเราก็จะได้มือที่สะอาดนะครับ และและเราก็อย่าลืมสวมแหวนและนาฬิกาด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะหายนะครับเวลาเราถอดไว้ในห้องน้ำ นะครับ ก็ หลังจากนั้นปุ๊บเอ่อพวกพี่ๆก็สามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับไปทดลองใช้ได้และกับผมสิบเอกเจษฎาภรณ์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกนิกาแซ่อึ้งครับ